สวัสดีครับพี่ๆเอาวันนี้ผมพามาดูรถที่ สบายกระเป๋านะครับผมแน่ครับรถราคาไม่ถึง สองแสน บาทเนี่ยมีรุ่นไหนกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมพารับชมกันนะครับผมมีรุ่นไหนน่าสนใจกันบ้างไปเราไปดูกันเลยนะครับคันแรกนะครับผม นี่คันแรกเลยเป็น Honda Accord นะครับรถระดับ D segment เลยนะครับผมนี่นะครับสีขาวสวยงามมากๆนะครับคันนี้เป็น Accord Gen เก้านะนะครับปี ศูนย์เก้า นะครับผม สวยๆนะครับผมอันนี้รถระดับ เอ็กซ์ แอล นะครับผมนี่ ครับล้อล้อแม็กอัลลอยตัดเงานะ สวยมากๆเลยนะครับมากับล้อ ขอบ สิบหก นะนะครับ อ่านะครับกระจกมองข้างเป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถนะครับที่เปิดประตูเป็นโครเมียมนะ นะครับ อ่ะ เอาดูภายในกันนะนี่นะครับมากับโทนสีดำนะ Accord โทนสีดำแบบนี้นะครับผมเบาะหนังนะ เบาะไฟฟ้านะเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัย แบบสี่ก้านนะ multifunction นะครับผมอ่านะครับ Accord gen นี้ก็จะมีหน้าจอกลางให้เหมือนกันนะครับแอร์เป็นออโต้นะนะครับ ของแถมก็นี่กล้องหน้านะครับมีกล้องหน้ารถให้นะครับผมนี่ด้านล่างก็อย่างที่เห็นนะครับมีพรมกระดุมให้นะครับผมก็ถือว่ากว้างขวางนะครับรถเก๋งซีดานขนาด เอ็กซ์ แอล นะครับผมไซส์ เอ็กซ์ แอล เลยนะครับผม นะครับมีแอร์หลังให้นะครับผมพรมกระดุมนะครับผมมีให้หมดนะครับ เบาะหนังนั่งสบายนะครับ Accord นั่งสบายอยู่แล้วนะนะครับเป็นรถระดับ D segment นะครับด้านหลัง สวยๆเลยมีเซ็นเซอร์ให้นะครับมีกล้องมองหลังนะครับแล้วก็ นะครับโครงสร้างสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม Accord นะครับ iVTEC นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะ สองจุดศูนย์ นะครับ อ่าขับประหยัดน้ำมันนะคันนี้บอกก่อนนะครับว่าเป็นรถที่เราติดแก๊สแล้วนะ คันนี้เป็นรถลูกค้าคนเก่านะครับเอามา turn เนาะ คันนี้ติดแก๊สเรียบร้อยแล้วนะก็ราคาเบาๆนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับต่อรองได้นะต่อรองได้ถ้าเกิดคนจะซื้อสดมาเข้ามาหาเรานะครับ ต่อรองได้นะครับผมอ่าคันแรกนะครับสำหรับคันที่สองนะครับนะครับ มี Honda ก็ต้องมี Toyota นะครับมี Accord ก็ต้องมี Camry นะครับ Camry นะครับ อ่า Toyota Camry นะครับ สองจุดสี่ วี นะครับผมสีทองแบบนี้เลยนะครับปี ศูนย์เจ็ด นะคันนี้ก็ราคาเดียวกันนะครับ อ่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซื้อสดต่อรองได้นะครับต่อรองได้เยอะเลยผมบอกเลยนะครับมาคุยกันนะครับผมมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้นะครับด้านหน้านี่สวยๆสีสันสวยงามนะสีทองนะโครงสร้างโครงสร้างเดิมเลยนะโครงสร้างเดิมลูกค้าเก่าเอามา turn นะคันนี้นะครับ อ่าโครงสร้างเดิมๆเลยนะครับไฟได้อะไรบ้างเอ่ย มีฮาโลเจนมีโปรเจคเตอร์นะครับผมไฟตัดหมอกมีให้นะทั้งสองแบรนด์แหละนะครับผมสองแบรนด์เลยนะครับผมไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันนะครับ ล้อมากับล้อขอบสิบเท่าไหร่เอ่ย สิบเจ็ด นะครับล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับล้อแม็กอลอย two-tone เช่นกันนะครับโอ้โหนะครับเรื่อง วี วี ที ไอ นะครับผมอ่า ที่จับเปิดประตูเป็นสีโครเมียมนะครับผมภายในได้อะไรกันบ้างนะครับผมกระจกไฟฟ้าแน่นอนแหละแล้วก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผม เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยแล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังสีครีมนะสีครีมนะครับภายในนี่เป็นสี ครีมแล้วก็ตัดกับลายไม้หรูๆสไตล์แคมรี่นะนะครับมีลายไม้อยู่ทุกส่วนนะนะครับผมคันนี้มากับกุญแจ push start นะนะครับเป็น push start แล้วนะครับพวงมาลัยเป็นสี่ก้านนะครับ multifunction เต็มระบบนะครับผมมี cruise control ให้นะครับ มีให้นะครับแล้วก็รุ่นนี้เลยนะปีศูนย์เจ็ด ทางฝั่งของ toyota เขาก็มี cruise control ให้แล้วนะนะครับผม หน้าจอกลางนะครับหน้าจอกลางนี่ ได้หน้าจอ แบบสัมผัสนะครับมี Navigator นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแอร์ออโต้นะครับผมมีที่เป่าเบาะนะครับมีเป่าลมเบาะนะครับเมื่อจอดที่ร้อนนะ แล้วก็เปิดแอร์ในเบาะได้นะครับไล่ความร้อนออกจากเบาะได้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับแบบขั้นบันไดแล้วก็ปรับ change เกียร์ได้นะครับบวกลบที่หัวเกียร์ได้เลยนะครับผมสำหรับด้านหน้าก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนะครับเบาะไฟฟ้าสี เอ่อสี สีครีมนะครับคู่หน้าเลยนะครับผมกว้างขวางนะครับมาดูด้านหลังกันหน่อย นะครับ ด้านหลังก็แน่นอนนะครับแคมรี่ยังไงก็ต้องมี แอร์หลังให้นะครับผมเบาะสีครีมสวยๆนั่งสบายอันนี้บอกบอกเลยว่านั่งสบายแบบโซฟาเลยนะ นะครับ นะครับเหมือนโซฟาบ้านเลยนะนะครับหรูหรานะครับนั่งสบายนะครับมีรูระบายความร้อนนะครับกว้างขวางรถ D segment ไซส์ เอ็กซ์ แอล แบบนี้นะครับผม ครับราคาเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมอ่านะครับมีสองคันแล้วนะครับผมนี่นะครับราคาเดียวกันนะครับทั้ง Accord ทั้ง Camry นะสองคันนี้ราคาเดียวกันนะ มาดูรถก่อนได้นะครับถ้าถูกใจมาต่อรองได้นะครับมาคุยกันนะครับผมซื้อสดไม่เก็บแวตนะครับอ่า ต่อมาเป็นฝั่งของนิสสันบ้างนะครับอันนี้มีทุกแบรนด์นะ นิสสันมานิสสันมาร์ชนะอันนี้เป็นนิสสันมาร์ชนะครับอ่ารถห้าประตูเนาะแฮชแบ็กห้าประตูนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีคันนี้นะครับผมไฟฮาโลเจนใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคันที่ไฟสีเหลืองเห็นที่คนเห็นไหมไฟมันจอเหลืองๆหน่อยนะเดี๋ยวผมมีน้ำยาวิเศษขัดให้นะวันรับรถเป็นไฟสีขาวแน่นอนนะครับผมอ่านะครับได้ล้อแม็กนะคันนี้นะครับนิสสันมาร์ชล้อแม็กนะครับขอบสิบห้านะครับแน่นอนนะครับขอบสิบห้า อ่าภายในก็ถือว่าเป็นเบาะหนังนะ นะครับภายในเป็นเบาะหนังโทนสีดำแบบนี้นะครับสวยๆนะครับผมพวงมาลัยสามก้านนะครับแล้วก็วิทยุเดิมโรงงานนะครับแอร์นะครับเป็นออโต้นะแอร์ออโต้นะมีจอแสดงผลตรงกลางด้วยนะครับผมตัวนี้ก็ได้เบาะเอ้ยได้กระจกไฟฟ้านะครับ อ่าออโต้ได้คนขับด้วยนะครับกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะนะครับผมก็ถือว่า เอ่อให้มา พอสมควรแล้วนะครับคันนี้นะครับ นะครับด้านหลังก็ถือว่านั่งกว้างขวางนั่งสบายนะครับได้เบาะหนังนะโทนสีดำนะครับเบาะพับเก็บของได้นะครับ ขนาดกระทัดรัดนะครับผมสำหรับรถคันแรกนะครับใครที่จะสนใจนักเรียนนักศึกษาที่จะสนใจออกรถคันแรกราคาเบาๆนะครับ ราคาเพียง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมอ่านะครับซื้อสดต่อรองได้นะครับมาต่อรองได้นะครับราคาลงจากนี้แน่นอนนะครับผมมารับกันได้นะนะครับอีกต่อมาเป็น Jazz จี ดี นะนะครับ Honda Jazz นะครับรถแฮชแบ็กอีกเช่นกันเช่นกันนะครับแบรนด์ Honda นะครับผมคันนี้เป็นแจ๊สตัวแรกนะครับสร้างชื่อเสียงให้แจ๊สมากๆเลยนะครับผมคันนี้สวยๆเลยนะครับ อ่านะครับไฟฮาโลเจนใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมล้อแม็กครับเป็นหกก้านสีเทากันนะ อ่าหกก้านสีเทากันแม็กขอบสิบห้านะอ่าครับผมเท่ๆเลยนะครับผมมีสเกิร์ตด้านข้างให้นะครับสเกิร์ตด้านข้างมีให้นะครับผม อ่าฟิล์มติดแล้วสวยๆนะครับ อืม นี่ภายในมากับเบาะผ้านะ เบาะผ้านะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็นกึ่ง multifunction นะครับมัน change เกียร์เจ็ด speed ตรงนี้ได้นะครับบวกลบที่พวงมาลัยได้เลยนี่คือข้อเด่นของเขานะนะครับ change เกียร์เหมือนคล้ายๆจะเป็น paddle shift แต่ไม่ใช่นะเดี๋ยวสามารถ change เกียร์ตรงนี้ได้เจ็ด speed นะครับผมเกียร์ออโต้เจ็ด speed นะ นะครับวิทยุเดิมโรงงานแอร์มือหมุนนะอันนี้ก็จะเป็นสเปคเดิมๆของเขานะ นะครับผมอ่าแจ๊สนะครับได้พรมกระดุมให้นะอันนี้ให้ไปเลยพรมกระดุมนะ อืม อ่ะ นะครับ ด้านหลังก็พับได้นี่พับให้ดูแล้วนะนี่พับได้นะ นะครับเบาะหลังก็ถือว่าเป็นเบาะผ้านะครับพรมกระดุมมีให้นะครับ ด้านหลังนะครับเก็บของได้เยอะอยู่นะครับห้าประตูนะครับรถอเนกประสงค์นะครับ ล้อแม็กทั้งสี่ล้อนะสีเทากันนะครับผมก็ ประมาณนี้นะทั้งสี่คันนี้ใครสนใจนะครับรีบทักรีบจองเข้ามาได้นะครับผม Honda Accord ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Camry เช่นเดียวกัน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Nissan March หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับและเช่นเดียวกันนะครับ Honda Jazz นะครับผมราคาอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่าทั้งสี่คันราคาไม่ถึง สองแสน นะครับผมใครสนใจสามารถโทรหาเซลล์นัดเลยได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า